ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์ที่ใครๆเขาเรียกกันว่าอาจารย์บ้วนอดีตอาจารย์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมก็คุยกับท่านเมื่อวานนี้ผมก็คุยเรื่องมีที่ของแฟนรายการท่านหนึ่งต้องจัดว่าเป็นที่สวยมากชัยภูมิดีมากหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองด้านขวาติดคลองเขาก็เป็นพื้นที่ 16 ไร่ 2 ตารางวาใครสนใจก็โทรไปซื้อกับเขานะฮะเขาขาย 16 ล้าน 081 66 33 435 081 66 33 435 เหตุที่เขาขายเพราะมีลูกคนเดียวตอนนี้ลูกจบคณะวิศวกรรมศาสตร์เกษตรแล้วก็ไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับพ่อแม่ก็มีกิจการอยู่ในกรุงเทพที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวเข้าตรงวัดเกาะจันทารามเข้าไป2 กิโลเมื่อวานนี้ผมคุยรายละเอียดให้ฟังทั้งหมดแล้วว่าในผังพื้นที่มีสิ่งก่อสร้างนะมีคลองด้านหลังและก็ด้านซ้ายแล้วก็มีบ่อใหญ่บ่อเล็ก แล้วก็ผมพูดมาถึงว่าริมถนนสามารถที่จะปลูกไม้โตเร็วในระหว่างรอการขายคนมาซื้อก็จะได้ของดีด้วยก็คือสร้าง ถนนอุโมงค์ยูคาลิปตัสนะครับคราวนี้วันนี้จะคุยให้ฟังต่อซึ่งการใช้ประโยชน์ไอ้คูน้ำระหว่างถนนกับบ่อเนี่ยนะฮะผมบอกโอ้โหดีจังมีคูน้ำล้อมรอบสำหรับเวลาที่สูบน้ำเข้ามาจากคลองธรรมชาติสูบน้ำเข้ามาพักในคูน้ำนี้นะครับท่านก็ถามผมว่าแล้วคูน้ำเนี่ยจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในขณะที่ผมไปดูเนี่ยเขากลัวว่าเวลาผมเดินดูเนี่ยจะเดินไม่สะดวกเห็นที่ไม่ชัดเขาก็เลยเอารถแบ็คโฮเนี่ยมาเคลียร์พื้นที่ถนนโดยที่เอาต้นไม้ที่มันเกะกะเกะกะเนี่ยแต่ความจริงท่านรู้สึกเกะกะแต่ผมเองอะเสียดายที่ไปเอาออกนะครับตอนนี้เขาก็เอาไม้เอาไว้ในคูน้ำเนี่ยผมก็แนะนำเบื้องแรกบอกว่าเนี่ยต้นไม้กิ่งไม้ดีๆทั้งนั้นเลยที่เขาผลักดันไปไว้ในคูน้ำเนี่ยผมก็เสนอแนะบอกว่าให้ประกาศหาคนที่ต้องการไม้ฟืนหรือคนที่เขาเอาไม้ไปขายโดยแลกกันคุณมาขนเองคุณได้ไม้ไปใช้ประโยชน์เจ้าของที่ไม่ต้องจ่ายค่าแรงในการเคลียร์พื้นที่ให้กลับมาเป็นคูน้ำนะซึ่งก็มีอยู่ไม่ไกลหรอกครับประมาณสัก10 เมตรเห็นจะได้นะครับแต่ว่าคูนี่มันรอบพื้นที่ บ่อน้ำตื้นเลยนะครับผมบอกว่าลองหาดูคนใกล้ๆเนี่ยประกาศหรือใครที่ก็รับซื้อไม้ฟืนอยู่แล้วคุณประกาศขายไปเลยนะก็จะได้เงินจากส่วนนี้มาวัตถุประสงค์เพื่อเคลียร์คูน้ำนี้ให้กลับมาเป็นคูน้ำที่มีแต่น้ำแล้วทำอะไรได้บ้างโอ้ได้เยอะถ้าจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะปล่อยปลานะปลาก็ง่ายๆปลานิลนี่แหละปลานิลปลาตะเพียนหรือจะเป็นเอาปลาสวยงามใส่เข้าไปปลาคงปลาคาร์ฟเดี๋ยวนี้ปลาคาร์ฟมาอยู่เมืองไทยอึดจะตายนะครับแต่ถ้าไม่คิดเลี้ยงปลาหรือไม่คิดปล่อยปลาคูน้ำเนี่ยผมบอกว่าให้แบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกหนึ่งประมาณสัก5 เมตรอ่ะล็อกละ5 เมตร5 เมตรเพราะว่ามันโอ้โหเยอะนะพื้นที่กว้างรอบๆบ่อใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ให้เลี้ยงแหนแดงเนี่ยครับ Microphylla Azolla microphylla เป็นแหนแดงพันธุ์ของกรมวิชาการแต่อย่าไปเอาแหนแดงธรรมชาติอันนั้นมัน species pinnata การเจริญเติบโตจะไม่สู้นะไม่เท่าก็เลี้ยงแหนแดงถ้าคุณจะเลี้ยงแหนแดงอย่างเดียวนะปล่อยแหนแดงไว้อาทิตย์นี้เดือนนี้มาปล่อยแปลงนี้เดือนนี้มาปล่อยปล่อยปล่อยหรือว่าจะปล่อย หลายๆล็อกพร้อมๆกันก็แล้วแต่คือสาเหตุก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงแหนแดงมันปล่อยธรรมชาติเนี่ยแหนแดงเนี่ยนะครับในระยะเวลาประมาณ3 สัปดาห์เศษๆเราจะมาตักแล้วเอาแหนแดงไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยแห้งแต่ถ้าสดเขาก็ไปขายสดได้เขาไปทำอะไรครับเลี้ยงปลาก็ได้หรืออย่างรอบๆพื้นที่ที่ผมเดินทางเข้าไปกว่าจะถึงที่แปลงนี้เนี่ยนะรอบๆเนี่ยเป็นพื้นที่ทำนาทั้งหมดเลยครับและบางคนเนี่ยถ้าเขาทำนาเสร็จเขาย่ำเทือกแล้วเขาก็เอาแหนแดงเนี่ยไปปล่อยในนาช่วงระยะเวลา 1 เดือนก่อนที่จะทำนาเนี่ยเวลาไถกลบไปแล้วเนี่ยมันจะได้ธาตุไนโตรเจนไร่หนึ่งเนี่ยตกประมาณ6 กิโลผมก็บอกมีเลือกหลายอย่าง 1. เลี้ยงแหนแดง 2. เลี้ยงผำที่เขาพูดว่าเป็น food future เนี่ยมีอาหารมีโปรตีนสูงเนี่ยนะหรือบางคนเรียกไข่ผำบางคนเรียกไข่น้ำมันจะเป็นเม็ดเขียวๆเล็กๆๆๆขึ้นอยู่แล้วน้ำตรงนั้นมันสะอาดคำว่าสะอาดหมายว่าดูแล้วไม่มีมลพิษหรือถ้าในบ่อใหญ่จะเลี้ยงปลาตรงนี้เลี้ยงแหนแหนอื่นก็มีแหนเป็ดนะครับซึ่งปลาชอบกินมากและโดยเฉพาะปลากินพืชนะครับนี่ก็แบ่งเป็นล็อกๆแบบนั้นแต่ว่าถ้าเผื่อว่าจะเอาไว้ให้คนพายเรือเล่นนะรอบบ่อใหญ่เลยก็อ้าวพายไปในคลองอย่างนี้ก็อย่าไปเลี้ยงแหนทีนี้ไอ้ที่ต้องแนะนำให้เลี้ยงอะไรเนี่ยเพราะเหตุว่าตัวเจ้าของบอกว่าระหว่างรอการขายเนี่ยที่ไม่เสียและคนมาซื้อก็ได้ประโยชน์และก็ทำเงินได้ด้วยจะทำอะไรผมก็เลยแนะนำให้ปลูกพืชน้ำอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันหนึ่งนะถ้าที่แปลงนี้เนี่ยมีคนมาซื้อไปจริงนะผมก็บอกให้แนะนำเขาว่าถ้าเขามาเปิดเป็นร้านกาแฟคาเฟ่เป็นที่พักผ่อนไอ้เหนือคูน้ำเนี่ยก็ให้เขาทำเล้าไก่เล้าไก่ไข่หรือจะเป็นไก่เนื้ออะไรก็แล้วแต่บนคูน้ำทำคล่อมร่องแต่ว่าไม่ได้ทำติดต่อกันตลอดนะครับแล้วก็เว้นไว้ข้างล่างก็ปล่อยปลาพอไก่มันอึลงมาเนี่ยมันก็จะไปเป็นอาหารปลาปลาก็มากินขี้ไก่ขี้ไก่เหลือมันก็จะเป็นปุ๋ยและน้ำจากคูนี้ก็จะสามารถเป็นน้ำที่เอาไปรดพืชต่างๆดีเลยบางส่วนเราก็นอกจากเลี้ยงไก่ถ้าไม่ทำล้าวคล่อมคลองก็อาจจะทำล้าวข้างๆคลองนะครับพอให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็อีกล็อกหนึ่งก็อาจจะเป็นเป็ดคุณก็ไปเอาเป็ดมาทีนี้มันแล้วแต่ละถ้าคุณจะเลี้ยงเป็ดเอาไข่คุณก็เลี้ยงกากีแคมเบลแต่ถ้าเลี้ยงเป็ดตัวใหญ่สวยนะก็เป็ดบาบารี่สีขาวหรือห่านเป็ดห่านอยู่ด้วยกันได้นะครับแล้วก็จะ มีบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับจะทำเล้าเป็ดบนคูน้ำเลยหรือจะทำเล้าเป็ดไว้ข้างๆคูน้ำก็ได้นะครับถ้าเป็นเป็ดไข่มันก็ออกไข่ตอนย่ำรุ่งจนถึงเช้าก็ปล่อยให้เขาลงน้ำลงท่าก็หลังเวลา 8 นาฬิกาไปแล้วเราก็เก็บไข่นะครับเนี่ยก็ทำได้เลือกเอาเลยครับผมถึงบอก ทำไมผมไม่ถูกหวยใบรางวัลใหญ่ๆ <laughs> ผมจะได้ไปซื้อที่แปลงนี้ไว้และที่แปลงนี้เป็นที่อยู่ก็ได้ทำเกษตรผสมผสานก็ได้ทำคาเฟ่ก็ดีทำธุรกิจปลูกต้นไม้ค้าขายโอ้มันทำได้เยอะเหลือเกินนี่ผมก็พูดถึงการใช้ประโยชน์เห็นไหมสรุปแล้วมีต้นไม้ริมถนนบ่อคูน้ำรอบบ่อใหญ่ใช้ประโยชน์ดังที่ผมได้ บอกกล่าวกับท่านมาทีนี้ท่านก็ลองคิดต่อยอดไปว่าท่านอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับคราวนี้ไอ้ตัวบ่อที่ผมเรียกว่าบ่อใหญ่เนี่ยเจ้าของเขาเก่งไอ้ตรงพื้นที่หน้าถนนเนี่ยเขายังไม่ได้ทำรั้วทั้งหมดมีรั้วเฉพาะไอ้ตรงตัวอาคารแล้วเลยไปนิดหนึ่งนะเขาก็ปล่อยต้นไม้ธรรมชาติเป็นรั้วไว้แล้วก็มีป่าที่เขาไม่ได้สางต้นไม้ออกไว้หย่อมหนึ่งตรงหัวมุมเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเดินเข้าออกมาคุกคามพื้นที่แต่ผมดูแล้วที่แปลงนี้สิ่งแวดล้อมทางสังคมดีครับเพราะเจ้าของไม่ได้อยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเป็นบางที่เหรอโหยหมดแล้วพวกติดยาพวกลักเล็กขโมยน้อยแต่นี่ไม่มีดูจากสิ่งของยังเหลืออยู่เลยเพราะว่าไอ้ตรงหน้าอาคารเนี่ยเขามีกุ้งทองอยู่3ตัวนะครับเขาบอกตัวหนึ่งเนี่ยเขาสั่งทำมาตัวละ 40,000 อ่ะมันยังอยู่อ่ะก็แสดงว่าแถวนี้ไม่มีขโมยขโจรน่าอยู่ผมก็แนะนำเขาบอกว่าไอ้รั้วถนนที่ติดกับไอ้ถนนลาดยางเนี่ยรอยต่อจากรั้วที่ทำไว้อย่างดีตรงทางเข้าเนี่ยถัดไปเนี่ยถ้าเอาเสาหน้า3ขนาด2 เมตรครึ่งฝังลงดินลงไปครึ่งเมตรนะแล้วไปซื้อเหล็กไวเมดเหล็กไวเมดเป็นยังไงครับเหล็กไวเมดก็คือเหล็กที่เขาเอาไว้เทปูนแต่เรามาจับตั้ง1ม้วน25 เมตรนะครับขึง 700-800 บาทเองนะส่วนเสาก็ต้นละประมาณ120นะก็ลงทุนอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นรั้วสวยและถ้าปลูกอัญชันให้เลื้อยริมรั้วไปก็จะเป็นรั้วอัญชันอัญชันเก็บดอกขายได้เก็บดอกไปตากแห้งไปทำเป็นสีผสมอาหารหรือจะปลูกกระถินริมรั้วก็เป็นผักหรือจะปลูกมะขามริมรั้วก็เป็นผักเพราะเราปลูกมะขามแล้วเราตัดไม่ให้มันสูงเกินนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับปรุงในส่วนรั้วของพื้นที่ที่ติดถนนดำคราวนี้ไปดูในบ่อใหญ่เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นบ่อกุ้งก็แน่นอนที่สุดมันไม่ตื้นผมก็บอกก็แล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรถ้าคุณจะปลูกพืชเป็นจริงเป็นจังนะไอ้ถนนรอบเนี่ยมันก็เหมือนคันบ่อคันพื้นที่ป้องกันน้ำท่วมนะสูบน้ำออกได้ก็ทำให้เป็นสวนยกล่องต้องยกล่องนะยกล่องมาปลูกอะไรปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกมะพร้าวหรือปลูกฝรั่งแล้วไอ้ร่องสวนที่เรายกขึ้นมาเนี่ยถ้ามีเรือสักลำหนึ่งเราก็ขับเรือรดน้ำงวงขึ้นซ้ายขวามันก็ฉีดพ่นรดน้ำรดท่าสบายหรือจะทำเป็นร่องสวนแล้วให้คนมาท่องเที่ยวโดยที่มีลักษณะเป็นสวนผลไม้ก็ทำได้ครับนะแต่ต้องเอารถแบ็คโฮมายกแต่ถ้าไม่ต้องปรับปรุงพื้นที่อีกแล้วคุณก็ใช้ที่แปลงนี้ทำได้หลายอย่างเช่นเลี้ยงปลาอันนี้ก็เป็น พื้นที่เลี้ยงปลาขนาดใหญ่เลยนะครับและแนะนำให้เลี้ยงปลากินพืชถ้าคุณเลี้ยงปลากินพืชริมชายบ่อทั้งหมดคุณก็ปล่อยผักบุ้งปลูกผักบุ้งนะโดยรอบแล้วก็ตัดผักบุ้งมีดไปสับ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 หรือจะทำบ่อเลี้ยงแหนแล้วก็บางอันเป็นกระชังปิดบางอันก็เป็นกระชังเปิดก้นนะครับแล้วก็ตักจากกระชังปิดไปใส่กระชังที่เปิดก้นปลามันก็เข้ามากินเองนะครับถ้าจะเลี้ยงปลาก็ได้แต่ผมบอกว่าถ้าเลี้ยงปลาแล้วคุณไม่ต้องลงทุนเยอะคุณก็เลี้ยงปลากินพืชแล้วก็บอกไปเลยว่าเป็นปลาอินทรีย์เติมหน่อยปลานิลอินทรีย์เพราะว่าคุณไม่ได้ให้อาหารเป็นอาหารธรรมชาติจริงๆก็ได้แต่ถ้าไม่เลี้ยงปลาและคิดจะขายตรงนี้ถ้าเป็นผมนะผมจะปล่อยน้ำเข้าแล้วก็ให้เป็นน้ำเฉยๆเลยนะครับเพราะถ้าคนที่เขาจะซื้อเอาไปทำแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเทอร์เลสยื่นลงไปชายน้ำนั่งได้แล้วมีไอ้ที่ยื่นเป็นตะข่ายนอนบนน้ำได้โดยนอนค้างอยู่บนตะข่ายนะครับ หรือตรงกลางติดน้ำพุไว้สักอันหนึ่งไม่ต้องกระจายตัวหรอกเส้นเดียวนี่แหละฉีดพุ่งขึ้นไปให้สูงๆเหมือนที่เมืองแคนเบราที่ออสเตรเลียนะพอคุณฉีดน้ำพุพุ่งเข้าไปนะโอ้ลมมันจะพัดนะครับลมมันจะพัดผ่านเพราะอากาศมันจะหมุนเวียนโอ้ยใครๆก็อยากมานั่งอันนี้ก็แนะนำไว้เผื่อว่าวันข้างหน้ามีคนมาซื้อทำเป็นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทคุณก็จะแนะนำเขาได้ว่าอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วคุณก็ไปทำท่าเรือไว้ในบ่อใหญ่เนี่ยนะฮะแล้วก็ซื้อเรือเป็ดถ้าเขาจะทำที่ท่องเที่ยวนะก็มีเรือเป็ดเรือหงส์เรือรูปลักษณ์อะไรก็แล้วแต่เรือทีบนะครับหรือแม้กระทั่งเรือพายแต่ต้องมีท่าเรือแล้วมีเสื้อชูชีพเป็นระบบ safety อันนี้คือปล่อยน้ำไว้โล่งๆนะครับคือถ้าเป็นร่องสวนคนมองมันมองไม่ทะลุแต่ถ้าเป็นที่โล่งๆเลยเนี่ยคนที่เขาทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนนะครับแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนได้เลยอันนี้ก็ปล่อยไว้โล่งๆทีนี้ถ้าคนที่เขาจะมาซื้อทำรีสอร์ทเขาก็อาจจะต่อเป็นสะพานไม้เนี่ยยื่นเชื่อมบ่อฟากนี้ไปฟากนู้นนะหรือจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมหรือจะทำเป็นบ่อแล้วก็มีมุมหนึ่งทำเป็นสะพานสูงเพื่อให้คนพายเรือเนี่ยสามารถที่จะพายข้ามไปได้นะตลอดสองข้างทางที่เดินไปกลางบ่อก็อาจจะทำเป็นบันไดสวรรค์เคยเห็นไหมบันไดสวรรค์คือเป็นขั้นบันไดแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างบนแล้วเวลาถ่ายเนี่ยก็เหมือนตัวท่านเนี่ยเหาะอยู่บนท้องฟ้านะครับนี่ก็เป็นการบริหารจัดการพื้นที่บ่อตรงนี้ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบและถ้าตรงชายบ่อนะติดกังหันลมเข้าไปสักหน่อยนะโอ้โห มันเท่ระเบิดเถิดเทิงแต่เขาไม่ทำแล้วล่ะเพราะว่าตัวเขาก็ตั้งใจจะขายแล้วเพราะว่าไม่มีภาระแล้วก็เสียดายที่ดีๆควรจะให้คนอื่นมาทำประโยชน์ใครสนใจนะครับที่แปลงนี้ก็เจ้าของให้เบอร์ทิ้งไว้ 081 66 33 435 ก็ให้แฟนรายการได้ขาย ไม่ต้องมาจ้างผมโฆษณาผมไม่ได้มาโฆษณาแต่ว่าผมมาแนะนำคนเขาอยากทำธุรกิจเขาหาซื้อที่เขาก็หาไม่เจอผมเจอแล้วมีคนเคยมาถามผมอาจารย์อยากได้ที่สักแปลงหนึ่งไปทำเกษตรท่องเที่ยวแปลงนี้เลย16ไร่2ตารางวาเขาขาย16ล้านนะครับเอาใครมีสตังค์ก็เชิญคนมีสตังค์เขาบอกโอ้ยนี่เศษเงินนะแต่ว่าถ้าเศรษฐีใหญ่ๆจะซื้อไว้เป็นสมบัติลูกหลานก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าผมมีผมซื้อแต่ผมมันไม่มีสิครับผมก็ได้แต่แค่มายินดีกับท่านถ้าท่านชอบรายการนี้ฟังแล้วดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามแต่ถ้าต้องการติดต่อใช้ Line @buan2494 จะสั่งหนังสือ1เล่ม400ไปทำสวนสู่ความสำเร็จเรารักกันแล้วก็พัฒนาอบต.ด้วยอบต. 4เล่ม1ชุด100ค่าส่ง50บาทนะครับสั่งกี่ชุดค่าส่งก็50บาทก็สั่งได้ที่ Line @buan2494 ครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร